นิพพาน ธรรมใหญ่อยู่ในนิพพานธรรมที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ ธรรมทั้งหมด เป็นเครื่องจักรเป็นพลังงาน ทำงานตั้งแต่ หน่วยเล็กสุด ที่เป็นหน่วยปฐมเริ่มแรก ของแต่ละธรรม นิพพานธรรมบุญ BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล ทำงานตั้งแต่ ศูนย์กลางดวงกลม ปฐมเริ่มแรก BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล อยู่ณตำแหน่งศูนย์กลาง อู่ทะเลบุญ BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล ทำงานดึงดูดบอกเกิด พัฒนาธรรมทั้งหมด ดึงดูด บอกเกิด เข้าตำแหน่งศูนย์กลางหน่วยปฐมเริ่มแรก BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโลเกิดเป็นหน่วยใหม่ๆ BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล ขึ้นอย่างต่อเนื่อง ทุกหน่วย เป็นเครื่องจักรเป็นพลังงาน ทำงานเป็นปกติต่อเนื่องสร้างนิพพานทำบุญ BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล ด้วยธาตุละเอียดละหยาบประกอบขึ้น เป็นท่อทานบุญ ทั้งมีวิญญาณธาตุและไม่มีวิญญาณธาตุ BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโลเป็นธรรมรัก เมตตาเอื้ออาทรปลอดภัยอโหสิกรรม ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล เป็นศูนย์กลาง การทำหยุดเป็นตัวสำเร็จ ของ BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโลเป็นศูนย์กลางดึงดูดบ่อเกิดใหญ่ BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล ศูนย์กลางหยุดเป็นตัวสำเร็จ อย่างสมบูรณ์ ของ BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณ หลวงปู่สดจันทสโล ท่อทานบุญ ทั้งมีวิญญาณธาตุและไม่มีวิญญาณธาตุ ที่ถูกสร้างขึ้นเพื่อให้เป็นท่อเป็นเส้นทาง เป็นสื่อนำ ให้ BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโลที่รวมกันเป็นกระแส BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโลใช้ในการเดินทาง ในการไหลเวียนของหยุดเป็นตัวสำเร็จที่เป็นการ สร้าง หน่วยใหม่ๆบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ท่อทานบุญทั้งหมดสร้างขึ้นจาก บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโลดึงดูดธาตุละเอียดและหยาบประกอบกันขึ้นเป็นท่อทานบุญประกอบกันขึ้นเป็นเครื่องจักรที่ มีเครื่องจักรและพลังงานของบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล บังคับควบคุมสั่งให้ทำงาน บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโลเป็นเครื่องจักรเป็นพลังงานท่อทานบุญ ทั้งมีวิญญาณธาตุและไม่มีวิญญาณธาตุเป็นเครื่องจักรทำงานได้ด้วย การบังคับของ เครื่องจักรและพลังงานของบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล งานของบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโลทำงานดึงดูดบอกเกิด เกิดผลของงานเป็นบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโลหน่วยใหม่ๆเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง เป็นธรรมรักเมตตาเอื้ออาทรปลอดภัยอโหสิกรรมท่อทานบุญ ทั้งมีวิญญาณธาตุและไม่มีวิญญาณธาตุ เป็นเครื่องจักร ทำงานด้วย การบังคับ ควบคุม สร้างหล่อเลี้ยงรักษาจากบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล ที่เป็นเครื่องจักรและเป็นพลังงานรวมอยู่ ในตัวเองอย่างสมบูรณ์ ท่อทานบุญทำงานได้ ด้วยเครื่องจักร และพลังงานของบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล ท่อทานบุญมีชีวิตเป็นยังอยู่ ด้วยเครื่องจักรและพลังงานของบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล เป็นเครื่องจักรเป็นพลังงานรวมอยู่อย่างสมบูรณ์ในหน่วย ที่เล็กที่สุด ทุกๆหน่วยทำงานอย่างสมบูรณ์ ด้วยการดึงดูดบอกเกิดเข้าตำแหน่งศูนย์กลาง ของทุกหน่วยบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล เกิดเป็นหน่วยใหม่ๆบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล ทอดทานบุญ ทั้งหมดที่บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโลสร้างขึ้น ด้วยการดึงดูดธาตุละเอียดและหยาบ ที่เป็นดินน้ำไฟลมอากาศธาตุวิญญาณธาตุประกอบกันขึ้นเป็นท่อทานบุญแบบมีวิญญาณธาตุและแบบไม่มีวิญญาณธาตุเป็นเครื่องจักร เพื่อทำงาน ให้ได้ผลงานเป็นหน่วยใหม่ๆบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล เกิดขึ้นเรื่อยๆอย่างต่อเนื่อง ชีวิตของบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโลดำเนินไป เรื่อยๆเกิดผลลัพธ์ของหน่วยใหม่ๆบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโลเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน เป็นชีวิตสุขเจริญสำเร็จยิ่งยิ่งขึ้นไปอย่างต่อเนื่อง ดำเนินไป อย่างต่อเนื่อง ในความหมายของคำว่าเวลาธรรมที่มาจากศูนย์กลางนิพพานของกิเลสนิพพานของอัพยากตาธรรมานิพพานที่ไม่ใช่บารมี30ทัศพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทสโล เข้ามาใน นิพพานทำบุญบารมี30ทัศพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทสโร รับรู้ เป็นโลภโกรธหลง ที่ รับรู้ในความหมายของ ความไม่ดี ในความหมายของบาป ในความหมายของไม่รักไม่เมตตาไม่เอื้ออาทรไม่ปลอดภัยไม่อโหสิกรรมแทรกซึมอยู่ ในท่อทานบุญทั้งหลาย ดึงดูดบอกเกิด บารมี30ทัศพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทสโลให้เกิดเป็นธรรมของเขา ที่เป็นธรรม บาปหรือธรรมที่เป็นโลภโกรธหลงหรือธรรมที่เป็นไม่ รักไม่เมตตาไม่เอื้ออาทรไม่ปลอดภัยไม่อโหสิกรรม ชีวิต ที่ดำเนินไป ของท่อทานบุญ จึงไม่ใช่ชีวิต ที่เกิดจากบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล เป็นชีวิตที่มีส่วนของ ชีวิตของ ธรรมโลภโกรธหลงกำกับชีวิตของท่อทานบุญ ชีวิตที่ดำเนินไป ที่เรียก ว่าเวลาจึงเป็นการทำงานของ ธรรม ทั้งหลาย ทั้งที่ เป็นบารมี30ทัศพระเดชพระหลวงปู่สดจันทสโล และ ไม่ใช่ธรรมของบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล ชีวิตที่ดำเนินไปของท่อทานบุญ ถูกบังคับ ด้วยธรรมที่เป็นบารมี30ทัศ พระเดชคุณหลวงปู่สดจันทสโลและธรรมที่ไม่ใช่ บารมี30ทัศพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทสโล ชีวิตที่ดำเนินไป ที่รับรู้ในความหมายของคำว่าเวลา จากเดิมนิพพานทำบุญบารมี30ทัศพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทสโล ที่ไม่มีธรรมอื่น เข้ามากำกับ มาบังคับมาแทรกซึม เป็นชีวิตที่ดำเนินไป ที่เรียกว่าเวลาของนิพพานทำบุญ BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล เป็นชีวิตเป็นเวลาของการ เกิด ขึ้นเรื่อยๆจากการทำงาน ของ BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโลเกิดเป็นผลงาน เป็นหน่วยใหม่ๆ BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโลอย่างต่อเนื่องณสภาวะ ในยุคกาขาว ชีวิตของนิพพานทำบุญเป็นชีวิตที่เกิดจาก ธรรมที่เป็น BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล และธรรมที่ไม่ใช่ BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล เป็นชีวิตที่เรียกว่าเวลา เกิดผลลัพธ์ของชีวิต เป็นธรรม ที่เป็น BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล และธรรมที่ไม่ใช่ BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโลที่รับรู้ในความหมายของ ธรรมที่เป็นโลภโกรธหลง หรือธรรมที่ เป็นบาปหรือธรรมที่เป็นไม่รักไม่เมตตาไม่เอื้ออาทรไม่ปลอดภัย เวลาที่เกิดขึ้น อย่างต่อเนื่อง ทุกท่อทานบุญ เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานจาก BARAMI 30 ทัศพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทสโล ทำให้ เวลา ที่เกิดขึ้น เป็นเวลา เป็นชีวิต ของการเกิดขึ้นใหม่ๆ BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรเป้าหมายของชีวิต ของนิพพานทำบุญ BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล มีเป้าหมาย สร้างที่สุดแห่งธรรมของบุญ BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโลให้เวลา ที่เกิดขึ้น ที่เรียกว่าชีวิต ชีวิตที่ดำเนินไปที่เรียกว่าเวลา ให้เป็นการเกิดขึ้น อย่างต่อเนื่อง ยั่งยืนมั่นคงเที่ยงแท้ มีตัวตน ไม่เสื่อมสลาย ของการ เกิดขึ้น ของหน่วยใหม่ๆ BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล ด้วยเป้าหมาย ที่เกิด ขึ้นในลำดับที่รับรู้กันเป็นปกติ คือการเกิดขึ้นของ ยุติธรรม ด้วยการทำงานของบารมี30ทัศพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทสโล ที่ดึงดูดบอกเกิดธรรมทั้งหมดในนิพพานธรรมใหญ่ ให้เกิดขึ้นใหม่เป็นบารมี30ทัศพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทสโลอย่างสมบูรณ์ เหลือเฉพาะ บารมี30ทัศพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทสโล การเปลี่ยนไปมาระหว่างธรรมทั้งหลายยุติ เหลือเฉพาะบารมี30ทัศพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทสโล เข้าสู่สภาวะ ของยุติธรรม เข้าสู่การเป็นที่สุดแห่งธรรมของบุญบารมี30ทัศพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทสโล ในนิพพานธรรมใหญ่อย่างสมบูรณ์ขึ้นไปตลอด เข้าสู่ยุคชาวศิวิไลที่สมบูรณ์ขึ้นไปเรื่อยๆ เป้าหมายชีวิต ที่รับรู้กัน ในพื้นฐานที่ทุกชีวิต ของบารมี30ทัศพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทสโล ทำงานอย่างต่อเนื่อง มีเป้าหมายที่ชัดเจน คือการสร้างที่สุดแห่งธรรมของบุญบารมี30ทัศให้สมบูรณ์ทุกความเป็นชีวิต ที่เป็นเวลา ทุกเวลาที่เป็นชีวิต เป็นการทำงาน อย่างต่อเนื่อง ของนิพพานธรรมบุญบารมี30ทัศพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทุกส่วน เพื่อการ สร้างที่สุดแห่งธรรมของบุญบารมี30ทัศพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทสโล ให้อย่างสมบูรณ์ทั้งนิพพานธรรมใหญ่ เป็นเจ้าของสมบัติทั้งหมดทั้งนิพพานธรรมใหญ่อย่างสมบูรณ์ขึ้นไปเรื่อยๆเป็นเจ้าของสมบัติทั้งหมดทั้งนิพพานธรรมที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ ที่สมบูรณ์ขึ้นไปตลอดชีวิตคือเวลา เวลาคือชีวิต ทุกท่อทานบุญ เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ให้เวลา ที่เป็นชีวิตชีวิตที่เป็นเวลา เป็นการเกิดขึ้นของบารมี30ทัศพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทสโลหน่วยใหม่ๆจากตำแหน่งศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล เกิดเป็นหน่วยใหม่ๆบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโลอย่างต่อเนื่อง ที่เป็นธรรมรักเมตตาเอื้ออาทรปลอดภัยอโหสิกรรม รักษาหน่วย เริ่มต้นปฐมแรกบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล และทุกหน่วยบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโลที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง ให้มีตัวตนเที่ยงแท้ ถาวรไม่เสื่อมสลาย เป็นสุขเจริญสำเร็จของชีวิตยิ่งยิ่งขึ้นไป ชีวิตคือเวลา เวลาคือชีวิตของนิพพานทำบุญ BARAMI 30 ทัศพระเดชพระหลวงปู่สดจันทสโล เพื่อ ที่สุดแห่งธรรมของบุญ BARAMI 30 ทัศพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทสโล เป็นเจ้าของอย่างสมบูรณ์ทั้งนิพพานธรรมใหญ่ ทั้งนิพพานธรรมที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ ด้วยสุขเจริญสำเร็จเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน มีตัวตนเที่ยงแท้ มั่นคงไม่เสื่อมสลาย ตลอด ไป